จะยกเอาธรรมขึ้นมาดำรง แทนเอกองค์พระศาสดา ขอกล่าวแต่โย เป็นสังเขปตามที่ได้เสพ ได้ศึกษาประคับ ประคองฉลองศรัทธา ท่านทานานาทิพนาบดี พอท่านจงเจตนอฟังเทศกัน นิมนต์ฉันนั้นมาเทศ วันนี้ฉันผู้แสดงจะขอแจ้งคดี ว่ากับโยมนะผู้มีจิตโสภณา ว่าการเทศนี้